ทำไมชาวเวียดนามหลายคนถึงเข้าข้างไทย และสาปแช่งสมเด็จฮุนเซน ทั้งที่เวียดนามเคยช่วยเขาโค่นเขมรแดง จนได้ขึ้นครองอำนาจมาถึงวันนี้ บทความบทเรียนแห่งความเนรคุณของกัมพูชา จากนักเขียนเวียดนามบอกชัด เวียดนามคือชาติเดียวที่ยอมส่งทหารเข้าไปหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในปี 2522 สูญเสียชีวิตกว่า 40,000 คน เพื่อช่วยกัมพูชา โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
แม้ตอนพิพาทเขาพระวิหาร เวียดนามก็ยังเลือกเข้าข้างกัมพูชา แต่สุดท้ายเวียดนามถูกหักหลัง กัมพูชาหันไปซบจีน ปฏิเสธช่วยเวียดนาม แม้ในเวทีทะเลจีนใต้ ปี 2555 และ 2559 ทุกอย่างเพื่อเงินกู้ไม่กี่พันล้านเหรียญ คนเวียดนามไม่ได้โกรธเพราะกัมพูชายากจน แต่โกรธเพราะกัมพูชาเนรคุณ
วันนี้คนเวียดนามบางส่วนเลือกอยู่ข้างไทย ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะไทยไม่ทรยศ ประวัติศาสตร์อาจให้อภัย แต่ประชาชนจะไม่มีวันลืม